สวัสดีครับ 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 เราต้องยืนตรงนี้นะ ว่า โยกพร้อมกันครับผม ข้างบน จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง ไม่ต้องหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนเธอมีฉันที่เธออยากต้องได้อุ่นในคืนที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอรักก็บอกฉันถ้าเธออยากได้ก็บอกกันถ้าหากเธอเหงาแค่อยากจะพักไม่เป็นไร มีคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉัน ขอฉันพรุ่งพลังได้ไหม รังเกียจฉันไหมตัวไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี จากยาให้ครบแล้วใช่ไหมอยากดูไหมที่วันวานเธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวานเมื่อวันที่ฉันไม่มีใครเมื่อคืนเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาก็รู้ว่ามีมือเธอจับเอาไว้ ล้างไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งดวงใจ เธอได้ยิ้มให้เธอกันให้เธอได้พบว่าเองนะ รู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ โอ้ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับใช่ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเธอ ไปกับฉันขอฉันพรุ่งพลังได้ไหม รังเกียจใช่ไหมปวดไหล่ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี จะรู้
เพลงนี้ฟินมากๆ
พร้อมกันนะ ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลินไปกับฉันมาช่วยว่ารุ่นเราได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่จำก็จะฝันดี
ขอโทษครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
งั้นวันนี้เดี๋ยวพวกเราไอมี่ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องน้อง AF กับแฟนๆคลับละกันเดี๋ยวพวกเราไอมี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันที่บริษัทนะครับ
เหลือคนเดียวได้ไหม เหลือคนเดียวได้ไหม
เยอะเยอะเยอะ
นี่อะไร
ลูก จะบอกให้เดี๋ยว
รู้สึกเฟรมจะใช้เวลานานที่สุดนะ
เดี๋ยว
ตอน blocking เนี่ยเฟรมไม่ยอม
เฟรมไม่เข้าใจสักทีคนอื่นเข้าใจแล้วเฟรมไม่เข้าใจ
ตอน blocking เฟรมไม่เข้าใจว่าจับมือยังไงเฟรมไม่เข้าใจ
อยากอยู่กับพี่กันนานๆอิจฉาเหรอ
นะ โอ้โหก็ นะครับผมพวกเรายังไม่กลับนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บูธชงชิมนะครับผมแถวๆนี้นะ
ผม
เดี๋ยวไปเจอพวกเราได้ที่นั่นนะครับผมเดี๋ยวไปป้อน เกี๊ยวกุ้งกันนะฮะครับผมก็ขอขอบคุณทาง CP นะครับ แล้วก็ทางชูด้วยนะครับที่จัดงานดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้
ขอบคุณทุกคนมาก
ครับผมขออนุญาตนิดนึงนะพี่
อะไรฮะ
หมีครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปขอบคุณนะครับโอ้โห
อะไรอ่ะ
หมีครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อวานวันเกิดเฟรมเราร้องให้เฟรมดีกว่าโอเค
1 2 3
Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday Happy birthday
โอ้โห
friend จริงๆไอพ่นมาด้วยอ่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับก็ เป็นปีที่ มีคนร้องเพลง Happy Birthday เยอะที่สุดครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ